สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาในหัวข้ออยากมีรายได้เสริมแต่ไม่อยากลาออกนะครับ ผมนะครับไอซ์ภูริวัฒน์นะครับ ก็อดีตนะครับ ก็เคยเป็นติวเตอร์นะครับ สอนหนังสือนะครับ แล้วก็จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เป็นวิศวกรนะครับในตำแหน่ง Supervisor Service Engineer นะครับตึกให้เช่านะครับ แล้วก็ปัจจุบันทำธุรกิจ amway นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์ในเรื่องของการที่เราจะมีรายได้นะครับ เพิ่มนะครับ แม้ในช่วงที่เรายังทำงานประจำอยู่นั่นเองนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับธุรกิจ amway ดียังไงแล้วทำควบคู่กับงานประจำได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับ ก็ในอดีตของผมเนี่ยก็เป็นนักศึกษาเนาะที่เราคิดว่าเรียนสูงๆจบมาก็มีเงินใช้เยอะๆนะครับ จบมาถอยซีรีส์3เลี้ยงลูกนะครับ มีลูก2คน ซื้อซีรีส์5ซื้อบ้านหรู โอ้โห มันเป็นความฝันนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะ ปัจจุบันเศรษฐกิจในทุกวันนี้นะครับ แย่มากเงินเฟ้อนะครับ คนตกงานนะครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมเข้าใจในส่วนของเครื่องมือในการหาเงินมากขึ้นนะคือหนังสือเล่มนี้ครับ คุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับ พ่อรวยสอนลูกนะครับ ในส่วนของเงิน4ด้านนะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนครับ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเงิน4ด้านนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ เราไปเริ่มกันที่ E นะครับ E employee ก็คือลูกจ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจบริษัทเอกชนนะครับ ข้อดีคือเริ่มต้นง่าย ข้อเสียคือรายได้จำกัดอยู่ที่ปลายปากกาของคนนะครับ แล้วก็ต้องไต่เต้านะครับ ตามกฎขององค์กรนั้นๆนะครับ 60 เกษียณรายได้เป็นศูนย์นะครับ ถัดไป Self Employee ธุรกิจส่วนตัวนะครับ มีอะไรบ้าง เถ้าแก่ร้านค้าบริษัทนะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง เงินลงทุน ไอเดีย ความสามารถ คู่แข่งเศรษฐกิจนะครับ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ปิดร้านก็รายได้หยุดนะครับ เขาจัดฝั่งซ้ายนี้เรียกว่ารายได้แบบ active income นะครับ เกิดจากแรงเวลานะครับ จึงมีรายได้นะครับ วันใดวันหนึ่งไม่มีแรง วันใดวันหนึ่งไม่มีเวลา หยุดทำรายได้ก็จะหยุดนะครับ ถึงจะมีเงินเดือน 200,000 หยุดทำก็รายได้เป็นศูนย์นะครับ คราวนี้เรามาดูฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีคนเพียง 5% อยู่เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นรายได้แบบ passive income นะครับ เกิดจากแรงบวกเวลานะครับ ไปสร้างระบบแล้วระบบเนี่ยสร้างรายได้ให้เกิดเป็นรายได้ที่เกิดจากการสร้างระบบนั่นเองนะครับ 200,000 นี้จะเป็น 200,000 ที่ได้ไปตลอดนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างมี business owner เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ คือต้องมีระบบนะครับ ต้องมีคนจ้างคนเก่งๆมาทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริษัทใหญ่ ๆ ที่อยู่ในรูปนี้นะครับ จ้างคนเก่งไปทำงาน แล้วก็เงินตรงนี้ก็นำมาให้เรานะ ต้องมีระบบดีจริง ๆ นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก self employee นะครับ เราจ้างคนเก่งไปสร้างให้เขาไปสร้างเงินให้กับเรา ธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น McDonald's KFC ต่างๆนะครับ แล้วก็ธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ Amway นั่นเองนะครับ ถัดมา Investor นักลงทุนครับสำหรับใครที่มีเงินเย็น มีความรู้มีทัศนวิสัยที่ดีนะครับ ก็เรียนเชิญมาทำในเรื่องของหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราที่เป็นนักศึกษาจบใหม่นะครับ หรือ first jobber นะครับ เงินทุนไม่เยอะต้องการคนสอนนะครับ แล้วก็ไม่ธุรกิจไม่เสี่ยงนะครับ ผมเนี่ยอยากจะเรียนเชิญว่า ผมเนี่ยก็เป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่เราไม่ได้มีความรู้ตรงนี้นะ แต่พอเรามาได้เรียนรู้ธุรกิจนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้เลยคือเราได้ในเรื่องของเป้าหมายชีวิตนะครับ ในเรื่องของความฝันนะครับ ว่าเราอยากทำอะไรนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเลยการความกตัญญูการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมนะครับ เริ่มเห็นความสำคัญกับโอกาสนะครับ แล้วก็ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ แบ่งเวลาเพิ่มมาสร้างธุรกิจนะครับ ข้อดีของธุรกิจนี้คือ1นะครับ เรียนรู้ได้ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วฟรีด้วยออนไลน์นะครับ ข้อที่2ไม่ต้องลงทุนเยอะๆ เพราะว่าอะไรครับ เราซื้อสินค้ามาใช้เองนะครับ แล้วเราก็เอาสินค้าที่ซื้อมาใช้นี่แหละไปทำการตลาดนะครับ สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันสบู่ยาสีฟันนะครับผม <laughs> ทุกคนใช้อยู่แล้วนะครับสองเรื่องนี้ก็เป็นสองเรื่องที่ทุกคนได้เริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายมากๆแล้วนะครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เด็กคนหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันก็เป็นวิศวกรแล้วก็เข้ามาในธุรกิจ Amway นะครับ แล้วก็คิดว่าทุกคนเนี่ยจุดใฝ่ฝันเนี่ยทุกคนอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเขาเรียกว่าแนวคิดในธุรกิจนี้นะครับ คือต้องการเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของการศึกษา สีผิว เพศนะครับ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองนะครับ และนี่คือจุดสูงสุดในชีวิตผมเลยที่ผมตั้งใจ นะครับผมและนี่คือทั้งหมดนะครับในหัวข้อของ ถ้าอยากมีรายได้เสริม นะครับแต่ไม่อยากออกจากงานประจำทำอะไรได้บ้างวันนี้ขอแนะนำธุรกิจ amway เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไปแล้วนะครับก็สำหรับ ครั้งหน้านะครับ มีคลิปอะไรก็สามารถติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ